สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกับเกม Slime Isekai Memory นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน รีไอดี แบบไวๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับว่าทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นพอเราเข้าหน้าแรกใช่ไหมครับ เราก็เลือกเลือกปกติเลยครับ เลือกแล้วเข้าเกมแบบปกติเลยนะ กด accept ให้หมดเลยนะฮะ สตาร์ทเข้าไปเลย พอเราเข้าเกมใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยนะครับ เขาจะให้เราสุ่มก่อน หนึ่ง roll นะครับ สุ่มฟรี ซึ่งการันตี เอส เอส อาร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การันตี เอส เอส อาร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราก็สุ่มอีกทีว่าเราอยากจะได้ตัวอะไรนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะเครื่องผม เพราะว่าเครื่องผมมันอืดๆหน่อย รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอพอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราตั้งชื่อไปเลยครับ เราตั้งชื่ออะไรไปก็ได้นะครับ ชื่อตัวละคร อันนี้คือชื่อตัวละครนะครับ กดเยสเข้าไปเลย พอเราตั้งชื่อตัวละครเสร็จ เดี๋ยวเราจะได้สุ่มฟรีเลย นี่นะครับ เขาจะแนะนำให้เรากดใช่ไหมครับ กดตามเขาเลยนะ เรากดสุ่มใช่ไหมครับ อันนี้ผมเล่นใน BlueStacks นะครับ มันจะอาจภาพแอนิเมชันตอนตอนสุ่มมันจะไม่ค่อยมีนะครับ มันจะมืดๆ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ เรากด กดคลิกเป็นรัวๆเลยนะครับ ใน BlueStacks นะ แล้วกด skip ไปได้เลยครับ นี่ครับ เขาจะบอกว่าเราได้ตัวอะไรนะ กดคลิกไปเลย พอเราได้ตัวใช่ไหมครับ อันนี้คือถ้าเราได้ตัวมา แล้วเราไม่ต้องการใช่ไหมครับ เราก็ กดด้านขวามุมของ BlueStacks นะครับ แล้วก็รูดเกมออกไปเลยนะ นี่นะครับ แล้วก็รูดเกมทิ้งไปเลย อ่า แป๊บนึงนะ เออ รูดเกมทิ้งก่อน กดปิดก็ได้ พอกดปิดเสร็จใช่ไหมเราเข้าเกมอีกรอบหนึ่ง แล้วก็รอนะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเรากดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เราจะสุ่มได้อีกรอบหนึ่งแต่มันใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ซึ่งโรต่อไปเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้ เอ เอส อาร์ หรือเปล่า เพราะเขาไม่การันตีนะครับ เราก็เลยปิดเกม พอปิดเกมปุ๊บ เดี๋ยวพอมาเข้าหน้ากดสตาร์ทเกมใช่ไหมครับ เดี๋ยวเขาจะมีให้เรากดลบข้อมูลนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เรากดตรงเมนูด้านซ้ายล่างนี่นะครับ ด้านซ้ายล่าง กดขึ้นมาเลย แล้วเราก็กดตรง delete game data นี่นะครับ ก็กด yes yes อีกทีนึงนะครับ แล้วกดโอเค แล้วเราก็กดเลือกภาษาครับ แล้วเราเข้าไป ทำเหมือนเดิมเลยครับ พอกดเข้าไปใช่ไหม เรากด start game ใช่ไหมครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ แล้วเขาก็จะให้เราตั้งชื่อเหมือนเดิมครับ นี่ครับ พอเราตั้งชื่อเสร็จ เราก็กดสุ่ม แบบเมื่อกี้เลยครับ อีกรอบหนึ่ง นี่เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน กดสกิปไปเลย จะได้ไวๆครับ นี่ครับ พอเราได้ตัวใช่ไหมครับ ถ้าเราได้ตัวที่ต้องการนะครับ เราก็กด กดต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำให้จนจบเลยก็ได้ อ่า อันนี้คือสมมุตินะครับ สมมุติว่าผมได้ตัวที่ผมต้องการแล้วนะครับ เรากด กดตามเขาไปเลยนะครับ เขาต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะ เพราะว่าเครื่องผมมันจะช้าๆหน่อยนะ แล้วก็ skill นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีการอธิบาย skill นะครับ อันนี้นะครับ skill นะครับ มันจะมีทั้งหมดสามสีนะครับ สามสีนะ ซึ่งเวลาเราใช้ skill ใช่ไหมครับ สีเขียว เขาจะเพิ่มหลอดของ ตรง skill ด้านซ้ายนี่นะครับ ที่เป็น สามสิบทับหนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเกิดเราใช้สีฟ้า เขาจะเพิ่ม ultimate skill ของเวลูโดราสีฟ้าข้างข้างซ้ายนี่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้สีส้มนะครับ เขาจะเพิ่มตรง skill active ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้สีเขียวให้ดูนะ เดี๋ยวลองสังเกตด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ จาก สามสิบ ขึ้นมา สี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะลองใช้สีฟ้าให้ดูนะครับ สังเกตของเวรูโดล่านะ เห็นไหมฮะ มันจะมีหลอดขาวๆ เห็นไหมฮะ ถ้าเราใช้สีฟ้าของเวรูโดล่าก็จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราใช้สีส้มดู อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองใช้สีส้มดูนะ เห็นไหมฮะ ด้านขวานะ ตรง Active เนี่ย เนี่ยตรง ตรงที่ผมกำลังจะกดนะครับ ตายแล้ว อันนี้คือการเล่นเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวไว้เจาะลึก เดี๋ยวผมไปศึกษาก่อน แล้วผมจะทำคลิป คลิปหลังจากนี้มาให้ดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเชื่อม ข้อมูลก่อน เชื่อมข้อมูลเพื่อเอาไปเล่นในโทรศัพท์ หรือเอาไปเล่นใน Emulator อื่นนะครับ นี่เรา skip ไปได้เลย โอเค แล้วเราก็กดตามเขาไปอีกสักนิดนึงครับ เดี๋ยวเขาจะให้เราสร้างบ้าน สร้างตามที่เขาบอกไปเลยนะครับ อันเนี้ย อันเนี้ยคือถ้าสมมุติว่าเราอยากกดใบสุ่มครั้งที่สองนะครับ เราต้องทำแบบนี้นะ ซึ่งมันจะนานครับ ผมก็เลยแนะนำให้สุ่มแค่สิบโรแรกพอครับ เพราะว่ามันการันตี เอส เอส อาร์ แล้วเราก็ เล่นตัวที่เราอยากจะเล่น หาตัวที่เราอยากจะเล่นนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าถ้าเกิดว่าผมไม่กดรูดรูดออกเมื่อกี้ครับ ก่อนตอนรีตอนแรกนะครับ เราต้องมานั่งกดแบบนี้ทุกรอบเลยครับ ซึ่งมันจะใช้เวลานานมาก โอเค เรากดโอเคไปเลยครับ เขาจะใกล้ เขาใกล้จะให้เราไปเชื่อม ไอ ดี แล้วฮะตอนนี้ นานไหม ผมว่านานอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเราแบบ นั่งรีโดยที่จะกดสองครั้งอ่ะ มันใช้เวลานานมากเลยนะครับ นี่นะ ตอนนี้เราเสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีนะครับ วิธีการที่ เชื่อมเชื่อมข้อมูลกับ ไอ ดี นี้นะครับ เรากดตรงที่จุด จุดจุดด้านซ้ายนี่นะครับ แล้วกดตรงที่ Data Transfer นะครับ แล้วเรากดตรงที่ Data Transfer Setting นะครับ แล้วเขาจะมีให้ใส่ password นะครับ พอเราใส่ password เสร็จใช่ไหมฮะ สมมุติว่าผมใส่ password ไปแล้วนะครับ เรากด yes นี่นะครับ พอเรากดปุ๊บ มันก็จะบันทึก password เรา แล้วเราก็ตรงเอาตรง Data Transfer ไอ ดี นะครับ ไปใส่ที่เครื่องอื่น แล้วก็ใส่ password แค่นี้ครับ เราก็สามารถไปเล่นเครื่องอื่นได้แล้ว อ่า แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสุ่มรอบที่สองนะครับ เขาจะมีกล่องกล่องของขวัญให้ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ เรากดรับทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ไปตรงที่สุ่มด้านล่างนะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายเลย อันนี้นะครับ เราจะสุ่มได้ สิบเอ็ด ทีนะครับ เราจะมีใบให้ สิบเอ็ด ใบนะ อันนี้สำหรับคนที่อยากสุ่มสองครั้งนะครับ แต่เววิธีรีนี้มันจะช้ามากนะครับ ผมแนะนำให้ใช้วิธีแรกที่ผมให้ เบื้องต้นคลิปไว้ดีกว่าครับ ผมว่ามันจะรีไวกว่าเยอะมากเลยครับ โอเค แล้วก็ วิธีเชื่อม ไอ ดี กับเครื่องอื่นใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมลองลองเอาออกให้ดูเลย วิธีเชื่อมใช่ไหมครับ เรากดที่เมนูนะครับ ด้านซ้าย แล้วก็กดตรง Data Transfer นะครับ ใส่เลขข้างบนนะครับ ที่ผมบอกไว้ว่าให้กรอบไว้นะครับ ใส่ข้างบน แล้วก็ใส่ password ที่เราตั้งไว้ แล้วกด Confirm แล้วก็สามารถเข้าเล่น ไอ ดี ได้ตามปกติแล้วครับ โอเคครับ ก็จบการอธิบายเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดหรือพูดอะไรติดขัดไปผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยกด Like กด Subscribe ช่อง OverLose เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้ผมมีข้อมูลดีๆ ผมจะทำคลิปออกมาอีกนะครับ สวัสดีครับ